สวัสดีค่ะศูนย์รวมรถบ้านรามอินทรา ห้า ตลาดรถกลางคืน เปิดบริการทุกวัน แปด นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาวันนี้มาแนะนำรถครอบครัว พร้อมใช้งาน Toyota Innova สองจุดแปด Crysta Premium รุ่นนี้ตอนออกใหม่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาโปรโมชั่นพิเศษเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ประหยัดไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากรถใหม่คุ้มจริงประหยัดจริง สนใจคันนี้นัดหมายเวลาเข้ามาชมรถกันได้เลยจ้ามาดูคันแรกคันเลยเป็นรุ่น Toyota Innova สองจุดแปด Crysta Premium รุ่นท็อปปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว Dual Twin Turbo และ Intercooler ขนาดเครื่องยนต์ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี กำลังเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า เกียร์ออโต้ หก แอด รูปแบบเกียร์พร้อม Sequential Shift ระบบเบรก เอ บี เอส มี พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ประเภทน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลไบโอดีเซล บี ห้า พรีเมียมดีเซลไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ความจุถังน้ำมัน ลิตร ในระบบจ่ายน้ำมันหัวฉีด Direct Injection แบบ Common Rail ภายนอกอุปกรณ์ชุดแต่ง รอบคันล้อแม็ก สิบเจ็ด สปอยเลอร์หลังกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว พร้อมระบบ Welcome Light ไฟตัดหมอก แบบเลดไฟหน้าส่องสว่างอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัติ พร้อม Follow Me Home ปัดน้ำฝนกระจกหลังอุปกรณ์ที่มีสีเดียวกับตัวรถ กระจกมองข้าง มือจับเปิดประตูขนาดยางหน้าหลัง สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ไฟ Daytime Running Lights แบบเลดราวหลังคา ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ เลดอุปกรณ์ภายนอกอื่นๆ ระบบช่วยปิดประตูท้าย Daisy Closer ชุดท่อไอเสีย ปลายท่อไอเสียสเตนเลสภายในเบาะคนขับปรับสูงต่ำได้ตกแต่งภายใน ตกแต่งลายไม้และสีเงินเมทัลลิกปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ สองตำแหน่งพวงมาลัยหุ้มหนังพวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ เข้าออกได้อุปกรณ์ความปลอดภัยระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ วี เอ ซี ตัวถังนิรภัย central lock กุญแจรีโมท smart key กุญแจนิรภัย Immobilizer ล็อกประตูอัตโนมัติ แบบ Speed Auto Lock พร้อมแบตเตอรี่สำรองของระบบ ไฟเบรกดวงที่ สาม ระบบป้องกันการโจรกรรม ที ดี เอส หลอดไฟพิเศษ ระบบ Daytime Running Lights ดี แอล อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยอื่นๆ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี เข็มขัดนิรภัย พวงมาลัยยุบตัวได้กระจกนิรภัยคานเหล็กเสริมนิมนิรภัย ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดบนทางลาดชัน เอช เอส ซี กล้อง มองภาพรอบทิศทาง Panoramic Monitor มาดูคันที่ สอง คันเลยคันที่ สอง เป็นสีดำสวยขนาดไหน ไปดูกันเลยรถครอบครัว พร้อมใช้งาน Toyota Innova สองจุดแปด Crysta Premium สองพันยี่สิบสอง รุ่นนี้ตอนออกใหม่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาโปรโมชั่นพิเศษเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปถึง เจ็ดแสนสามหมื่น บาท จากรถใหม่ คุ้มจริงประหยัดจริงรีวิว Toyota Innova สองพันยี่สิบสอง ภายนอกได้รับการปรับปรุงใหม่ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบเลดโปรเจคเตอร์และไฟตัดหมอกหน้าแบบเลดเฉพาะรุ่น สองจุดแปด กันชนหน้าใหม่ สปอยเลอร์หลัง ไฟท้ายและล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ที่มีให้เลือก สอง ขนาดทั้ง สิบหก นิ้ว และ สิบเจ็ด นิ้ว โดยมีการเพิ่มความโฉบเฉี่ยวเร้าใจด้วยชุดตกแต่งรอบคัน เฉพาะรุ่น สองจุดแปด มิติตัวถัง Toyota Innova มีความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร โดยมีระยะฐานล้อขนาด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กระจังหน้าใหม่ไฟหน้าแบบเลดโปรเจคเตอร์ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินและลายไม้มาพร้อมเบาะนั่งหุ้มหนัง โดยมีการเพิ่มเติมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดเรืองแสงออปเทอร์เทรนจอแสดงข้อมูลการขับขี่มิดและหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay ภายในมีความหรูหราหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วด้านขุมพลัง Toyota Innova ยังคงมีทั้งเครื่องยนต์ให้เลือก สอง แบบได้แก่รุ่น สองจุดแปด Crysta Premium สองจุดแปด Crysta ดีเซลแบบ สี่ สูบเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์ขนาด สองจุดแปด ลิตร กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบนาที และแรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ที่ช่วง หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ สามสี่ร้อย รอบนาที อัตราสิ้นเปลือง สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร ลิตรส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Sequential Shift เครื่องยนต์ สอง รูปแบบด้านระบบความปลอดภัยมีการเพิ่มฟังก์ชันเข้ามาในรุ่น สองจุดแปด ทั้งสัญญาณกระยะด้านหน้า สอง จุด และด้านหลัง สี่ จุดสำหรับรุ่น Crysta รวมถึงกล้องมองภาพรอบทิศทาง Panoramic View Monitor ที่ให้มาเฉพาะรุ่น สองจุดแปด Crysta Premium เท่านั้น กล้องมองรอบคอ อัน สองจุดแปด Crysta Premium ให้อุปกรณ์เพิ่มเติมจากรุ่น Crysta มาดังนี้ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับและพับไฟฟ้าโครเมียมที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าแบบปรับตั้งเวลาได้อุปกรณ์ตกแต่งพิเศษเพิ่มเติม สองจุดแปด Crysta ให้อุปกรณ์พื้นฐานมาดังนี้ชุดตกแต่งรอบคันราวหลังคาสัญลักษณ์ Crysta ด้านท้ายรถปลายท่อไอเสียสเตนเลสกล้องมองหลัง บี เอ ซี เค Camera สองจุดแปด Crysta Premium ให้อุปกรณ์เพิ่มเติมจากรุ่น Crysta มาดังนี้กล้องมองภาพรอบทิศทาง Panoramic Monitor สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด เก้า หก หก สอง ห้า ห้า สี่ ห้า โทร ศูนย์ หก สาม สาม สี่ สอง หก สี่ หก หก เปิดบริการทุกวัน